ลาวเต้นตาพี่น้อง อันนี้ครับเบิ้งแย่งเอากันเนาะ
อยากอยู่ได้ค่ะแต่ว่าวันนี้ถือเขาก็ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็โอเค
ก็ ไม่เป็นไรเราช่วยๆกัน ถึงไม่ได้ค่าตัวเดี๋ยวคิดว่าได้กำลังใจจากพ่อแม่แม่ FC แท้
ขอเสียงคนยังไม่อยากนอนหน่อยแล้ว ขอเสียงผู้อยู่ฮอด7 โมงเช้าดังๆได้แล้ว เออ อยู่เป็นหมู่หมอลำได้อพี่น้องเด้อ เพียงเรา โบราณว่ามันยังไม่
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ ค่ะพี่น้องในเพจของหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้โพสต์แบบนี้ค่ะพี่น้องเพิ่นได้โพสต์บอกว่าลูกชายกำลังสิเก่งทั้งคุมเกมหน้าเวทีโฆษกพิธีกรพากย์เรื่องรำเตยล่าพร้อมสุดยอดเลยลูกกดลังสิมันบูรพาเพชรบ้านแพงสมกับที่พ่อปั้นแท้ๆค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้โพสต์ถึงลูกชายเนาะค่ะพี่น้องที่เพิ่นได้ปั้นขึ้นมาอีกผู้หนึงค่ะพี่น้องค่ะกดนี่ก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะพ่อบอโจเพิ่นโพสต์แบบนี้เนาะค่ะพี่น้องก็เฮ็ดให้เพื่อนพ้องน้องพี่จากสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็ FC หลายๆคนค่ะเข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้อย่างมากมายเลยค่ะพี่น้องค่ะแม้กระทั่งพระเอกวัดศิวดลค่ะก็ยังได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ค่ะพี่น้องว่านางเก่งครับบอสค่ะพี่น้องค่ะก็เก่งอีหลีเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็มีหลายๆคนค่ะพี่น้องค่ะ เข้าไปคอมเมนต์บอกว่านอกจากสิ่งที่บอสเพิ่นโพสต์เนาะค่ะพี่น้องนอกจากบอสโจเพิ่นโพสต์แล้วค่ะหลายๆคนก็ยังบอกว่ากดรังสิมันนี่เล่นตลกก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะเล่นตลกก็ได้อีหลีเนาะค่ะเล่นตลกก็ได้หัวนำค่ะพี่น้องตอนที่ไปม่วนที่ไป วงมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์อยู่บ้านยีลาค่ะพี่น้องก็ไปเล่นตลกคือกันก็ได้หัวนำค่ะพี่น้องค่ะช่วงนึงที่ยังอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะพี่น้องตอนนั้นก็เป็นพระฤาษีค่ะพี่น้องค่ะช่วงเป็นพระฤาษีก็พ่อๆแม่ๆ FC ก็ได้หัวนำค่ะพี่น้องได้หัวนำตลอดเลยค่ะ เก่งค่ะร้องเพลงกับม่วนเนาะค่ะหลายๆคนก็บอกว่าเสียงหวานค่ะพี่น้องเพราะผู้บริหารเพิ่นหยิบยื่นโอกาสดีๆให้เนาะค่ะกดรังสิมันก็บ่ปล่อยโอกาสนั้นให้หลุดมือไปค่ะพี่น้องค่ะก็ไปใส่ความสามารถของเจ้าของที่มีอยู่ทั้งหมดเนาะค่ะเพิ่นให้ไปอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะกดรังสิมันก็คว้าโอกาสนั้นไว้เลยค่ะพี่น้องก็ไปอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์ตามที่ผู้บริหารเพิ่นเห็นสมควรเนาะค่ะพี่น้อง ไปอยู่กับสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ได้เป็นทุกอย่างที่บอสโจเพิ่นบอกมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ได้เป็นทั้งผู้คุมหน้าเวทีค่ะคุมเกมหน้าเวทีเป็นทั้งโฆษกเป็นทั้งพิธีกร พากย์ลำเรื่องอีกค่ะพากย์ลำเรื่องนี่ก็ม่วนค่ะกดพากย์ลำเรื่องม่วนมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ออกเตยล่ากับหมู่พร้อมเนาะค่ะพี่น้องออกเตยล่านี่ก็ม่วนค่ะเพราะว่ากดลังสิมานี่เสียงดีนอกจากนั้นยังได้ไปเล่นตลกอีกค่ะพี่น้องสุดยอดค่ะความสามารถรอบด้านนี่หลีค่ะ เพิ่นหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ก็บ่ปล่อยโอกาสนั้นให้หลุดมือไป เก่งอีหลีค่ะ เป็นคนเก่งสมกับบอโจเพิ่นว่าเป็นลูกที่พ่อปั้นมาค่ะพี่น้องค่ะ สมกับคำเว้าของเพิ่นเลยค่ะ เก่งค่ะ ตอนนี้ก็พัฒนาเจ้าของมาได้หลายแล้วเนาะค่ะหลายๆคนก็บอกว่า จะมีโอกาสเนาะค่ะพี่น้องมีโอกาสก็คว้าไว้แล้วก็เฮ็ดได้อีหลีค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นให้โอกาสที่เป็นโฆษกให้เป็นพิธีกรแล้วก็คว้าเอาไว้แล้วคิดว่าต่อไปจะเป็นคนเก่งอีกคนหนึ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะหลายๆคนก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้เลยค่ะ ถ้าสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปเล่นใกล้ๆบ้านก็อย่าลืมไปให้กำลังใจสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็กดลังสิมันเด้อค่ะพี่น้อง จากที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะค่ะอีหลาอุ๋งอิ๋งกับบ่มีเสียงค่ะพี่น้องถ้าจะว่าบ่มีเสียงก็บ่แม่นอีหลาบ่สามารถที่จะขึ้นเสียงสูงได้ในเพลงค่ะพี่น้องเพราะว่ามีปัญหานิดนึงค่ะพี่น้องอีหลาบ่สบายเนาะค่ะค่ะ หลังจากเสร็จแล้วก็ไปหาหมอเรียบร้อยค่ะ พี่น้องตอนนี้ค่ะ หมอก็ได้ฉีดยาได้เอ็กซเรย์ให้แล้วจากที่หมอนอิงผู้หมอนอิงเพิ่นมาเปิดเผยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้อีหลาก็ต้องระวังเจ้าของเพราะว่าอีหลาเป็นภูมิแพ้ค่ะพี่น้องก็ต้องระวังฝุ่นต้องระวังหลายๆอย่าง มาพบพ่อๆแม่ๆ FC อาจจะต้องได้ใส่ผ้าปิดจมูกมาตลอดเลยก็ได้ค่ะ แล้วเมื่อคืนนี้เนาะค่ะพี่น้องที่อีหลาบ่สามารถขึ้นเสียงสูงได้นี่ค่ะพี่น้องก็มี พ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆในวงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อนพ้องน้องพี่ในวงก็ขึ้นไปร้องซอยกันค่ะหนึ่งในนั้นก็มีน้องหญิงหญิงแล้วก็น้องกุ๊กไก่ค่ะหลายๆคนก็สงสัยอยู่ค่ะว่า เป็นหยังน้องหญิงหญิงกับน้องกุ๊กไก่นี่คือได้ขึ้นไปนำค่ะแล้วก็เมื่อคืนนี่ก็ได้ไปซอยกันหลายคนค่ะ แล้วก็เป็นหยังน้องสองคนนี่คือได้ขึ้นไปนำค่ะช่องหลักเนาะค่ะพี่น้องช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็ได้ไปสัมภาษณ์ค่ะพี่น้องสัมภาษณ์ว่าเป็นหยังน้องหญิงหญิงกับน้องกุ๊กไก่คือได้ขึ้นไป ซอยร้องค่ะซอยอีหลาอุ๋งอิ๋งร้อง เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
มาเยี่ยมยามก็ย้อนเกิดเหตุนั่นล่ะที่อีหลา
อ๋อ
ขึ้นร้องแล้วบัดนี้อีหลาบ่มีเสียงเพราะว่าอันบ่สบาย บัดนี้ก็เล่น อันเธอพวกเธอก็เล่นอันลงฉากพอดีก็เลยมาถ่ายอยากมาถามความรู้สึกแหม่ว่า คือได้ขึ้นไปร้องแล้วบัดนี้ คือได้อัน เป็นจังได๋ซั่นดอกว่า
เหตุการณ์ก็นั้นน่ะกับ
เออเหตุการณ์ก็นั้นน่ะเป็นจังได
พี่มอนเองกับวิดีโอคอลมาค่ะถามว่าได้ขึ้นในเต้นเพลงอุ๋งอิ๋งบ่
พี่หมอนโทรมาบ่
แม่นค่ะโทรมาหนูก็เลยว่าได้ขึ้นเต้นอยู่ค่ะ แต่ว่า เราบอกว่าอุ๋งอิ๋งว่ามีเสียงคออักเสบระหว่างเสบ
อืม
หนูก็เลยว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปช่วยหนูก็เลยลาเต้นแล้วก็มาซอยอุ๋งอิ๋ง
ลาเต้นตาพี่น้อง อันนี้ครับเบิ่งแย่งเอากันเนาะ
จักอยู่ได้ค่าโต๊ะวันนี้ถือเขาก็ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็โอเค
ก็ ไม่เป็นไรเราช่วยๆกัน ถึงบ่คิดเลยว่าทุกคนสิแบบร่วมด้วยช่วยกันขนาดนี้
หกหาหกคนไปซอยอ่ะ
เออหาคนทั้งแม่แก้มพี่ซู แม่ฝ่าย กุ๊กไก่ไอ้ยิงยิงเนาะ
ไม่แก
แต่ว่าการอันนี้ตนนี่หลายอยู่เพราะว่าบ่มีเสียงน้องก็สู้ครับ ทุก
นางก็อยากร้องนะแต่ว่า
ใช่ อยาก ก็คือบ่อยากขาดโชว์เจ้าของแม้ว่าอยากขาดโชว์เจ้าของอยากให้เพราะว่ามี FC หน้าเวทีได้แบบ อันนี้ยังสิน้องได้เบิ่งได้มาแล้ว
ได้มาแล้วเนาะ
แต่ว่าก็เสียงบ่ไหวแต่ว่าก็แบบดีที่พี่ๆแม่ๆไปซอย
ที่แรก
อบอุ่นครับ
ที่แรกคิดว่าแบบสิบ่มีผู้ใดไปเลยสิครูเลยทักลงกลุ่มมาเอ้าไปช่วยองอิงหน่อย
ผู้มีเนาะผู้มีทักมาพอดี ทุกคนกับตอนนี้อยู่หน้าเวที
ตอนนั้นอยู่ข้างเทิงหมดแล้ว
ตอนนั้นแม่นคิดว่าหญิงกับมันฉันย่างไปอันบอที่แรกก็บ่ได้ไปหญิง
สองคน
เออ
เลยถามหญิงเลยบอกว่า
เปล่าเปลี่ยนชุดลงมาเลย
ร้องอันหญิงร้องอันหมอลำบ่ได้ บัดที่นี่หญิงบ่แม่นทำนองบ่แม่นทำนองอันแหมอันเพราะว่ามันเพลงอันมันออกมาโดนแล้ว
เนี่ย คือจังหวะหนูมันว่าได้หมอลำไงหนูก็เข้าใจ
แม่น แต่ว่าหญิงมันจะร้องอัน
มันได้ตีเนาะ
ใช่
ไม่ได้ตีเพลงสามมือนี่
บัดที่นี่ก็เลยว่า ฉันร้องเพลงอัน เอิ้นหานางเอกหน่อยกับอันสาวน้อยไฟหักได้อยู่ว่าเป็นหมอลำ ก็เลยไปน้ำกันเจกับน้องถอดสุดที่แรกจะใส่สุด
ที่แรก
พี่ออฟขึ้นเด้ไปลองบ่ทันแล้วยิงเองสุด
ที่ที่แรกเต้นให้มีสูอยู่
ก็เลยได้ใส่สุด
พอลงมาถอดเสื้อผ้าที่มันแล่นกันไปเลย ใส่ชุดอะไรขึ้นไป
ค่ะที่น้องหญิงหญิงกับน้องกุ๊กไก่ได้ขึ้นไปร้องเพลงซอยอีหลานี่ก็คือน้องหญิงหญิงบ่สามารถที่จะรำได้เนาะค่ะเพราะว่าเพลงของอีหลาก็มีหลากหลายค่ะมีหลากหลายอย่างค่ะแต่ว่าน้องกุ๊กไก่นี่สามารถร้องได้ค่ะพี่น้องสามารถรำได้ค่ะก็เลยต้องขึ้นไปนำค่ะแต่ว่าตอนแรกนี่ครูหมอนอิงทักมาก่อนเนาะค่ะว่าได้ขึ้นเต้นให้อีหลาบ่ค่ะเพราะว่าขึ้นเต้นให้อีหลาเนาะค่ะก็บอกว่าอีหลาบ่มีเสียงค่ะน้องหญิงหญิงก็เลยได้ไปล่าค่ะพี่น้องล่าเต้นค่ะเพื่อที่จะมาซอยอีหลาอุ๋งอิงร้องค่ะพี่น้องน้องก็ยังบอกว่าบ่ฮู้ว่าจะได้ค่าโตบ่ค่ะค่ะพิธีกรเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดมินหลักค่ะเพิ่นก็ได้บอกว่าถึงว่าบ่ได้ค่าโตค่ะก็ได้ใจจากพ่อๆแม่ๆ FC พลังเงียบไปหลายแม่นค่ะพ่อๆแม่ๆ FC พลังเงียบที่เพิ่นเบิ่งอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพียงแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เปิดเผยตัวออกมาอย่างชัดเจนแต่ว่าเพิ่นก็เบิ่งอยู่ค่ะพี่น้องว่าผู้ใดเป็นจังใดเนาะค่ะผู้ใดดูแลอีหลาส่ำใดค่ะคิดว่าพ่อๆแม่ๆ FC นี่เบิ่งอยู่แน่นอนเลยค่ะสำหรับน้องหญิงหญิงแล้วก็น้องกุ๊กไก่ค่ะพี่น้องค่ะนั่นล่ะค่ะก็เลยต้องขึ้นไปหลายๆคนตอนแรกทั้งน้องหญิงหญิงน้องกุ๊กไก่ก็คิดว่าบ่มีคนขึ้นไปซอยเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็อ่านในไลน์กลุ่มของครูเพิ่นนะคะพี่น้องค่ะพอขึ้นไปแล้วก็หลายๆคนค่ะต่างคนก็ต่างคิดว่าอาจจะบ่มีคนขึ้นไปซอยอีหลาเนาะค่ะคือช่องของเสี่ยนวลเพิ่นบอกว่าพอได้ยินเสียงอีหลาเป็นแบบนั้นค่ะหลายๆคนก็หาไมค์เลยค่ะพี่น้องหาไมค์แล้วก็ขึ้นเวทีค่ะผู้ที่หาไมค์ขึ้นเวทีเลยนี่หลักๆนี่น่าจะเป็น แม่แก้มเนาะค่ะเพราะว่าแม่แก้มเคยร้องซอยอีหลาแล้วก็แม่ฝ่ายค่ะพี่น้องค่ะแม่ฝ่ายก็อาจจะวิ่งขึ้นไปซอยลูกเนาะค่ะเพราะว่าต่างคนก็อาจจะยังบ่ฮู้ว่าจะมีผู้ใดขึ้นไปแน่ค่ะนางเอกสูสายใยนี่ก็ได้รับการติดต่อจากครูหมอนอิงเนาะค่ะพี่น้องค่ะได้บอกปัญหากับครูจากครูหมอนอิงก็เลยขึ้นไปซอยอีหลาก็เลยเป็นร่วมกันร่วมแรงร่วมใจกันในการซอยอีหลาอุ๋งอิงเลยค่ะพี่น้องค่ะเป็นการทำงานที่เป็นในครอบครัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะจากพิธีกรหลักเพิ่นบอกก็เป็นแบบนั้นอีหลีค่ะเป็นการทำงานในครอบครัวดูแลซึ่งกันและกันค่ะพี่น้องไปซอยเหลือซึ่งกันและกันในยามจำเป็นค่ะค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะความน่าฮักของพี่ๆน้องๆในวงเนาะค่ะพี่น้องดูแลซึ่งกันและกันค่ะก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าแขกเด้อค่ะป้าแขกก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ